สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับผมขมุกขมัวบอนสีตะคุ่มตะคุ่มมาในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับผมก็ อ่ะพามาส่องบอนกันยามดึกครับพี่ยามดึกยามดึกนี่ มืดตึ๊บเลยกันตอนนี้อ่ะพากันมาส่องบอนก่อนนอนแล้วกันนะพี่ก่อนนอนเนาะเอาเป็นว่าให้ผมให้ผมกล่อมพี่ๆนอนก็แล้วกันชมบอนสีบอนสวยกันไปนะครับผมก็แจ้งค่าจัดส่งนะครับผมค่าจัดส่ง อี เอส จัดส่งด่วนไปรษณีย์ไทยห้าสิบบาทนะผมหนึ่งต้นห้าสิบบาทเนาะสองต้นจะส่งฟรีครับผม สองต้นส่งฟรีหนึ่งต้นห้าสิบบาทสองต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆก็ เก็บเงินปลายทางขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผมก็โอ้ตอนนี้ค่าส่งแบบว่าจุกจริงยิ่งปลายทางนะพี่เนาะก็ มีเก็บเงินปลายทางนะผมแต่ขอแบบบวกบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่เนาะก็ขอแนะนำให้พี่โอแล้วกันเพราะว่าส่วนมากเก็บเงินปลายทางมาก็เก็บให้ไปรษณีย์แหละพี่เนาะเก็บค่าส่งเพียงเพียง ก็แนะนำให้พี่โอแล้วกันเนาะก็สองต้นได้ส่งฟรีไปจ้าพี่จัดโปรเด็ดๆไปเนาะค่ำคืนนี้เริ่มกันที่เจ้าสาวจ้ะพี่ต้นนี้เลยด้านหน้านี้จ้ะเจ้าสาวสวยเจ้าสาวสวย พามาส่องเจ้าสาวยามดึกครับพี่หาเจ้าบ่าวหาเจ้าบ่าวเออหาเจ้าของหาเจ้าบ่าวอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าสาวสวยครับพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วเจ้าสาวสวยสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ เจ้าสาวสวยร้อนล้นกระถางหก หน้า ชมพูงามๆพื้นใบเขียวนะพี่เนาะตัดชมพู สวยๆครับพี่พื้นใบเขียวตัดชมพูมันจะเจ้าสาวจะมีอีกหน้าหนึ่งครับพี่ก็คือหน้าชมพูตัดชมพูผมว่า ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเด่นเนาะต้องต้องหน้านี้เลยแต่พี่ต้องหน้านี้เลยเขียวตัดชมพูครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทล็อตใหม่มาแล้วเจ้าสาวสวย อีกหนึ่งต้นนะพี่เจ้าสาวสวยอีกหนึ่งต้นงามๆแล้วกันต้นนี้ นี่เจ้าสาวสวยอีกหนึ่งต้นงามๆอ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วหลอดใหม่ม้วนต้วนออกมาแล้ว สวยแจ่มออกมาเลยเจ้าสาวสวย หลวงพ่อพูนตาพระเกจิครับพี่หลวงพ่อพูนกระถางหกนิ้วต้นนี้ใบไผ่กัดชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่ใบไผ่กัดชมพูมาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้าหลวงพ่อพูนหลวงพ่อพูน นี่เหรอจ้ะพี่ไผ่ชมพูไผ่ชมพูจ้ะ หลวงพ่อพูนกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทถัดมาด้านนี้เป็น มหาสิทธิโชคหน้าเหลืองทองผ่องอำไพครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองทองมีแบบว่ามีสลับด่างแดงมาด้วยนะมีสลับด่างแดงมาด้วยนี่เลยครับ มหาสิทธิโชคห้าร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วครับพี่เหลืองทองผ่องอำไพนี่เลยครับ มหาสิทธิโชค ห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วเหลืองทองมาอีกจากต้นนี้พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวต้นใหญ่ครับพี่กระถางหกนิ้วพรเจ้าสัวหน้าเหลืองทองหน้าเหลืองทอง สองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้า พรเจ้าสัวพรเจ้าสัว นี่เลย กระถางหกนิ้ว ไม้หน้าหวานก็หน่อยหน้าหวานหน้าหวานต้นนี้จะมีบุษลินบุษวินบุบุษลิน <laughs> บุษวินอะไรล่ะ จะไปนั่งวงนั่งวินกันแล้วอ่ะบุษลินบุษลินหน้าหวานน้ำตาลเลยพี่จ้าสามร้อยห้าสิบบาทครับผมหลอดใหม่มาแล้วกระถางหกนิ้วหวานๆแบบนี้เลยครับพี่แล้วก็เม็ดอ่าเม็ดแดงตัดกันอีกทีเนาะ นี่หน้าด่างชมพูเม็ดแดงบุษลินครับพี่ เศรษฐีเงินล้านจ้ะเศรษฐีเงินล้านสองร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว ฟอร์มหกนิ้วฟูๆครับพี่เศรษฐีเงินล้าน พญามุจลินกันหน่อยครับพี่กัดสีสวยแล้วนะอันนี้ต้นใหญ่เลยต้นใหญ่เลยต้นใหญ่พญามุจลินเริ่มต้นนี้ก่อนละกันครับพี่นี่เลยกระถางหกนิ้วครับพญามุจลินมุจลินจะรากเสียงยาวไปหน่อยใช่ไหมพญามุจลินครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่กัดชมพูสวยมาแล้วหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันกระถางหกนิ้ว นี่พญามุจลิน ต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งอ่ะพญามุจลินต้นที่สองพญามุจลิน มุจลินครับพี่นี่ต้นที่สองเฮ้ยอันนี้สวยนี่สวย นี่เลยครับพี่ พญามุจลินเขาว่าเป็นไม้ไม้สายมูใช่ไหมครับมันสีสายมูสายมูใช่ไหมพี่พญามุจลินเนี่ย เออต้นที่สองครับพี่สวยๆสามเลยไหมอ่ะต้นที่สามด้วยแล้วกันต้นที่สามครับพี่เดี๋ยวจะเคืองกันไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเคืองกันต้นที่สามสวยๆจ้ะ นี่เลยครับพี่พญามุจลินต้นที่สามกระถางหกนิ้วใหญ่ๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้า นี่กัดสีสวยมาแล้วครับไม่ต้องลุ้นครับพี่เพราะว่าพญามุจลิน ถ้าพี่ซื้อมาตั้งแต่เลี้ยงตอนเล็กๆเลยนะพี่มันจะอ่าเขาจะเขียวนะพี่บางต้นคือแผงเขียวไปทั้งเขียวไปตลอดชีวิตนะพี่เนาะ นี่มันต้องแบบเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วไม่ต้องลุ้นจากแบบนี้ อ่าเมืองนครชุมต้นนี้นี่ต้นนี้สวยครับพี่หน้าสวยหน้าสวยเมืองนครชุมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วหน้าสวยเข้มป้ายงามๆจ้ะพี่นี่เลยจ้ะ เมืองนครชุมสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตตั้งแม่ไปเลย ต้นนี้หน้าสวยเข้มเด็ดๆมาแล้ว นี่ เมืองนครชุมจ้ะสามร้อยห้าสิบบาท สองต้นส่งฟรีอ่า จัดโปรไปอ่ะใบหอกกันหน่อยครับพี่ใบหอกเขาว่ามาแรงจัดปีนี้ต้นนี้ชื่อว่า อ่ารัศมีจันทร์ครับพี่รัศมีจันทร์ไม่ใช่ไปขออภัย <laughs> สบายจันทร์สบายจันทร์จะไปรัศมีซะแล้ว สบายจันทร์สบายจันทร์ รัศมีจันทร์ก็มีก็เป็นไม้มีชื่อเหมือนกันนะพี่แต่ว่าเป็นอ่าไม้คนละทรงกันอันนี้เป็นใบหอกใบหอก สบายจันทร์สบายจันทร์จ้ะพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ ด่างเหลืองเขาจะมีออกขาวอ่าชมพู ชมพูแล้วก็เหลืองทองนะพี่เนาะใบหอก สบายจันทร์ต้นนี้ แบ่งที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่กระถางหกนิ้วสบายจันทร์เจ็ดร้อยบาทใบหอกสวยๆไม้ใหม่ไม้แลจ้า ถัดมาทางด้านฝ้าฝั่งนี้นะพี่ทางตู้นี้นะจะก็จะมีอ่าไม้หน้าเข้มสวยอสงไขยครับพี่หน้าชมพูเข้มสวยพร้อมหน่อนะพี่กระถางหกนิ้วอันนี้เป็นไม้หัวไม้หน่อนะครับอ่ะให้ดูหน้าแม่หน้าเต็มก่อนนะพี่กระถางหกนิ้วต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ต้นเดียวเต็มถาดจ้าแล้วก็พร้อมหน่อนะพี่พร้อมหน่อนี่เลยจ้ะพร้อมหน่อต้นนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งสอง สาม สี่หน่อครับพี่สี่หน่อเท่าที่เห็นนะพี่นะสี่หน่อสี่หน่อต้นนี้สี่หน่อพร้อมหน้าแม่สวยๆนี่เลยจ้ะพี่ กับหน่ออีกสี่หน่อห้าร้อยบาทจ้ะอสงไขยอสงไขย แม่พร้อมหน่อพร้อมหัวกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว มีหน่อสี่หน่อโอ้ยสวยคุ้มจัดครับพี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอเนาะ ห้าร้อยบาทจ้ะอสงไขยใหญ่พร้อมหน่อต้นนี้นะเมืองนนท์หน้าชมพูทองครับพี่กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว ต้นนี้น้องมีหน่อแล้วน้องมีหน่อแล้วกระถางแปดผมเลี้ยงให้ดู นี่เลยครับพี่ นี่เลยจ้ะหน่อ นี่เลยจ้ะหน่อสองใบแล้วพี่ใบนี้แล้วก็ใบนี้นะใบนู้นน่าจะพูแล้วอยู่ตรงกลางแม่เลย ขึ้นมาตรงกลางอ่ะเดี๋ยวหมุนมาหน่อย ใหญ่เกินกระถางแปดนิ้วให้ดูหน้าลูกดิพี่หน้าหน่อนะ หน้าหน่อชมพูทองฮาร์ปครึ่งมาเลยครับพี่นี่ค่ะหน้าแม่ครับพี่ฟอร์มเต็มนี่เลย นี่ใหญ่มากใหญ่มากกระถางแปดนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ณเมืองนนท์พร้อมหัวพร้อมหน่อครับพี่ หน้าชมพูทอง นี่เลยครับพี่มืดๆหน่อยนะพี่เนาะก็ตามคอนเซ็ปต์เลยครับพี่ขมุกขมัวบอนสีครับพี่ขมุกขมัวมืดตึ๊บมืดตึ๊บตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกันครับพี่ไปค่อยๆเอ่อเล็งค่อยๆส่องกันเข้าไปนะตอนนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์ต้นใหญ่พร้อมหน่อ กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว นี่กลางคืนยังขนาดนี้ครับพี่กลางวันจะขนาดไหนฮะ มาบอนกราบกันบอนกราบของเรากันหน่อยครับพี่หน้าด่างทองแบบนี้เทพสายลุงเทพสายลุงเทพสายลุง นี่อ่ะ ขึ้นต้นนี้ก่อนละกันครับพี่ต้นที่หนึ่ง เทพสายลุงหน้าทองครับพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเทพสายรุ้งหน้าทอง สวยๆจ้ะ นี่เลย เทพสายรุ้ง อ่ะต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สอง นี่หน้าเหลืองทองครับครึ่งเช่นกันเทพสายลุงต้นที่สองกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นที่สามก็หน้าทองเอาเซเอาเซต้นที่สามครับพี่ เดี๋ยวนะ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 นี่เลย นี่จ้ะเทพสายลุง ต้นที่สามสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หน้าเหลืองทองผ่องอำไพเช่นกันนี่เลยใบใหม่ล่าสุด ยังกลางไม่สุดนะพี่ห่ออยู่นิดนึงเหลืองทองสวยเทพสายลุงครับพี่ใบนี้ด่างชมพู เทพสายลุงสองร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วต้นที่สามต้นที่สามมณีล้อมเพชรสวยเด็ดเสมอตอนนี้หน้าแผงครับหน้าแผง ชมพูใบใหม่เปิดเหลือง เปิดเหลืองทองสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร เลือกเลยครับพี่เลือกเลยจ้าสองต้นส่งฟรีให้เลยเด้อหนึ่งต้นค่าส่งห้าสิบบาทมณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้ว นี่เลยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบ ถัดมาตรงนี้เป็นน้องโวน้องโวโวเคโนโวเคโนครับพี่โวเคโนโวคาโนภูเขาไฟสวยๆอันนี้กระถางหกล้นจัดหน้าแดง ดำแดงสวยครับพี่นี่เลย โวเคโนสามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งโวเคโน ต้นที่หนึ่งนี่เลย ใบมันเงาครับผม พอดีขนาดเจออาแสงแสงไฟนี่ถ้ากลางวันนี่ มันเงาสวยมากผมบอกเลยถ้าเจอแดดไปโวเคโนเนี่ย ใบมันเงาสะท้อนแดด ต้นที่สองโวเคโนสามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่ โวเคโนหน้าเข้ม สวยๆฟอร์มกระถางหกนิ้วด้านนี้ใบหอกอ่ะขึ้นต้นนี้ละกันสวยแล้วพี่ด่างสวยแล้ว อยู่ในกระถางสี่นิ้วยังไม่ได้อัพ เป็นไม้ใบหอกด่างม่วงนะครับพี่ชื่อว่าปิ่นมณีเนาะปิ่นมณี นี่เลยจ้ะตอนโตขึ้นตอนแม่ให้ดูครับพี่ปิ่นมณีสวยมากสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ตอนนี้ด่างสวยแล้วด่างสวยแล้ว โตมาอนาคตสวยกับแม่ แจบแน่นอนครับพี่ใบหอกไม่ผิดหวังเนาะไม่ผิดหวัง ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองต้นนี้เลยครับพี่ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองพี่ดู ทองฮาร์ปครึ่งจากทองฮาร์ปครึ่งนี่เลย ศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้ว ศิลาหุ้มทอง นี่ครับพี่ หน้าชมพูทองสวยๆ สามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว จัดไปครับพี่ต้นนี้ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพชรพระนครเพชรพระนครอ่ะ ขึ้นเพชรพระนครให้ดูก่อนนะพี่สักครู่นะครับ นี่เลยเพชรพระนครนะพี่เพชรพระนครนี่ใบใหม่ล่าสุด นี่จ้ะหน้าแดงสวยๆ นี่เพชรพระนครสามร้อยบาทครับผมกระถางอ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วใบมันเงามาก นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ ด่างนะครับด่างฮาฟครึ่งนะครับครึ่งเพชรพระนคร หน้าแดงสวยๆสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ส่วนต้นนี้เป็นเพชรพระนครอันนี้ออกหน้าแผงมาแล้วนะพี่เนาะเพชรพระนครแผงต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับผมต้นนี้ ใครชอบไม้แผงเนาะไม้แผงไม้แผง ผ่ามาก็จะเป็นพวกเหมือนพวกน้ำมังนวลพวกมณีลอเมตพี่จะมีทั้งหน้าปกติและหน้าแผงเนาะ เพชรพระนครก็เช่นกันครับอย่างรุ่งเรืองก็จะมีหน้าแผงแต่รุ่งเรืองอ่ะถ้าหน้าแผงเขาจะมีชื่อเขาจะเป็นรัตนรุ่งโรจน์เนาะถ้ารัตนรุ่งเรือง อ่าถ้าแผงออกมาจะเป็นรัตนรุ่งโรจน์อันนี้ อ่าเป็นเพชรพระนครหน้าแผงครับพี่หน้าแผง พื้นใบเขียวแล้วเขาก็จะด่างนี่ครับพี่ด่างแดงด่างเหลืองทองอันเนี้ยแบบเนี้ยตอนโตเข้ามาสวยสวยเช่นกันจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทเพชรพระนคร หน้าแผงกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วน้ำมังนนหน้าชมพูทอง ไซส์กระถางหกครับพี่อ่ะต้นนี้ก่อนต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง น้ำมังนนหน้าชมพูทองครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลยจ้ะสวยๆ น้ำมังนนต้นที่สองครับพี่หน้าชมพูทองสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่สองจ้า นี่เลยเปิดหน้าทองมาแล้วครับผมนั่นใบนี้นะพี่เนาะ นี่เลยทั้งสองใบเลยเห็นไหม หน้าทองสวยออกมาแล้วสามร้อยห้าสิบบาทน้ำมังนนหน้าชมพูทองต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง ปึ๊บเปิดมาทางนี้ครับพี่แน่นมากผมบอกเลยว่า <laughs> ใหญ่จนแบบ แน่นเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไล่ขยับขยายนะพี่นะเพราะว่าวางซ้อนกันมากก็ไม่ดีครับไม้ก็จะสูงยืดหาแสงเนาะ เอาฟอร์มกอต้นนี้หน่อยไหมโอ้โห ใหญ่เบิ่มเบิ่มใหญ่เบิ่มเบิ่มอันนี้อสงไขยครับพี่อสงไขยฟอร์มกอนะครับสองต้น สองต้นในกระถางนะพี่เนาะสองต้นในกระถางต้นนี้เลย อสงไขย นี่แน่นๆจ้ะ สวย สองร้อยห้าสิบบาทครับผมสองร้อยห้าสิบบาทต้นนี้อสงไขยกระถางหกนิ้ว ฟอร์มกอหน้าเริ่มชมพูมาแล้วครับพี่ป้ายเขียวสวยด้วยสองต้นในกระถาง แน่นๆสองร้อยห้าสิบบาทครับผมมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าดั้งเดิมหน้า original นะพี่หน้าด่างชมพูทอง นี่เลยกระถางหกนิ้วครับ มณีล้อมเพชร หน้าดั้งเดิม original สี่ร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้ว นี่ครับพี่ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆกันชมพูทองชมพูทองนี่เลยนะครับครึ่งแล้วพี่ชมพูสวยเข้ม นี่ใบนี้เปิดหน้าทองแล้ว ลงฟอร์มใหญ่ถ้าใครเคยเห็นกระถางใหญ่ผมที่ผมขึ้นไปนะพี่เนาะ นั่นแหละฟอร์มใหญ่ฟอร์มเต็มครับพี่นี่เลยอนาคตอันสดใสมณีล้อมเพชรต้นนี้จากกระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาทพี่ดูตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวได้มาเคลียร์กันแน่นๆเลยเนี่ยวางแบบ เพราะว่าจริงๆอะปลูกตั้งแต่ตอนที่น้องยังยังอยู่ในกระถางหกที่ยังไม่ล้นนะพี่เนาะตอนนี้ก็ เริ่มแน่นแล้วเดี๋ยวขยับขยายย้ายถิ่นฐานย้ายเดี๋ยวมันมีตู้ว่างอยู่เดี๋ยวผมเอาไปใส่ผมจะได้แบบว่าไม่เบียดกันจนเกินไปเนาะไม่เบียดกันจนเกินไป อ่ะทิ้งท้ายด้วยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้หน่อยละกันตรงนี้หน่อยละกัน ขมุกขมัวบอนสีครับพี่ตามคอนเซปต์เนาะมืดตึ๊บมืดตึ๊บกันไปเลย อาสายพระเนตรหน้าแดงสวยขนาดนี้ไม่ได้เขินไม่ได้อายใครนะพี่น้องหน้าแดงมาแบบนี้เพราะว่าน้องเป็นต้นใหญ่แม่พันธุ์กัดสีสวยมาแล้วจ้ะพี่คุ้มจัดต้นนี้ เลี้ยงนานอายุรวมปีครับพี่ห้าร้อยบาทสายพระเนตรกว่าจะได้กัดสีสวยแบบนี้นะครับผม นี่ ห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วสายพระเนตรหน้าแดงสวยๆจ้า ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นอ่ามณีนะอ่ามณีนาคราชมณีนาคราชครับพี่ต้นนี้มณีนาคราชด่างเหลือง ทองผ่องอำไพฮาร์ปครึ่งแบบนี้จ้ะ กระถางหกนิ้วมณีนาคราช นี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทครับผม สามร้อยห้าสิบใบนี้มีชมพูนะพี่เนาะ ชมพูออกแดงใบนี้ออกทอง สามร้อยห้าสิบบาทมณีนาคราชครับผม สายใหญ่เศรษฐีเงินล้านโอ้ใบใหม่กลางแล้วครับพี่ นี่ ป้ายสวยๆแล้วพี่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ต้นนี้ผมมาเดินส่องทุกวันเลยนะ อ่าสองนอครับพี่สองนอสองนอ <laughs> ยังไม่มายังไม่มากระถางหกนิ้ว แต่คือต้นเดียวนี่เต็มถาดแล้วล้นกระถางกระถางไม่นี่ไม่ต้องมองไม่ต้องพูดถึงเลยพี่มองข้ามมาเลยใหญ่ล้นจัดลงกระถางยี่สิบได้เลย เจ็ดร้อยบาทครับพี่เศรษฐีเงินล้านไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แบบนี้นะครับผมอ๋อ จะจะยกจะลุกขึ้นแล้วก็บังครับพี่แสงไม่พอนะนี่เลยแต่ใหญ่มากใหญ่มากครับพี่ใบเท่าฝ่ามือใบเท่าฝ่ามือ แม่พันธุ์ผมเอง เปิดแบ่งเลยจ้าเจ็ดร้อยบาทเศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้าน นี่ไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์ สีสวยสวยครับพี่กระถางหกอ่ะแม่ฟ้าหลวงหนึ่งต้นครับพี่ แม่ฟ้าหลวงหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ ด่างจึ้งๆไม่ผิดหวังครับผมกระถางหกนิ้วแปดร้อยห้าสิบบาทจ้าแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวง นี่เลย ของมันต้องมีนะพี่นะต้นนี้ผมบอก <laughs> ของต้องมีจ้ะต้องมีติดบ้านครับพี่สวยจริงโตขึ้นสวยจริงเนาะนี่เลยจ้ะแม่ฟ้าหลวงต้นนี้กระถางหกนิ้วนะพี่ฟอร์มกระถางหกล้นๆเนาะ หน้าด่างสวยๆมาแล้วจ้าแปดร้อยห้าสิบบาทแม่ฟ้าหลวงครับผม สำหรับวันนี้ก็ครับผมขมุกขมัวบอนสีต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่เดี๋ยวมาเจอกันมืดๆในวันใหม่นะผมวันนี้ก็ขอกล่อมพี่ๆนอนหลับฝันดีเท่านี้นะครับผมราตรีสวัสดิ์นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองต้น ส่งฟรีเนาะสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า